สวัสดีครับเกษตรผสมผสานไร่ดวงดาวนะครับผมมื้อนี้ไร่ดวงดาวก็มาสร้างรายได้ครับผมคือการนะครับตัดตะไคร้นะครับผมอ่าตัดตะไคร้ส่งขายนะครับผมเดี๋ยวมื้อนี้ครับจะพาไปรับชมครับผมสวนตะไคร้ของเฮานะครับเนาะ อ่าครับ นะครับสวนตะไคร้ของเฮานี่ครับ ปลูกหลายเติบนะครับ แล้วปลูกตะไคร้หลายๆแบบนี้ มันจะเป็นเกษตรผสมผสานได้ไงครับ มื้อนี้ไร่ดวงดาวก็จะมาอธิบายให้ฟังนะครับเนาะ ตอนนี้ครับครับอ่า กอตะไคร้ของเฮาพร้อมนะครับพร้อมที่จะขายหัวแล้วนะครับเนาะ พอเขาตัดตะไคร้ออกนะครับผมต้นไม้ป่านะครับอ่าย่างหน้านะครับย่างไงพะยุงไม้สักสารพัดไม้ป่านะครับผม ที่อยู่ในป่าหนึ่งนี่นะครับ จะขึ้นมาแทนครับผม อ่าจะขึ้นมาแทนนะครับ แล้วที่นี่นะครับ ช่องว่างนะครับระหว่าง กึ่งกลางนะครับ ที่เขาตัดตะไคร้ออกนะครับระหว่างกึ่งกลางของสวนป่าของเขานะครับเนาะ เขากับปลูกกล้วยนะครับอ่าตอนนี้เขามีกล้วยเพียงพอแล้วครับเนาะเดี๋ยวผมจะพาเขาไปเบิ้งไม้ป่าเขาจักน้อยนะครับว่า ปลูกแบบนี้มันจะยั่งได้ยังไงครับอ่าจะรอดได้ยังไงนะครับ อันที่เขาปลูกนาผลให้เบิ้งนะครับที่อธิบาย อันนี้ครับอันนี้ก็คือ อ่าขี้เหล็กครับผมนะขี้เหล็กนะ ขี้เหล็กก็จะเริ่มเติบโตได้ดีนะครับเนาะ อันนี้ก็คือกระถินเทพานะครับ ห้าหกปีใช้งานได้นะครับเนาะไร่ดวงดาวมีเป็นร้อยนะครับ ที่ต้นใหญ่แล้วนะครับ จะมีนะครับต้นวานะครับผมอ่า ต้นวาใหญ่นะครับหมากใหญ่ๆเลยครับนี่อาจจะตัวหัวไม่มือนะครับอาจจะใหญ่ก็หันนะครับ ข้อดีของต้นวานะครับผม คือเขาใหญ่ขึ้นมาแล้วเขาจะเป็นหมากครับหมากเขาสามารถกินได้นะครับอ่า สามารถกินได้แล้วก็ เรียกสัตว์ป่านะครับผมให้มาอยู่เป็นที่แหล่งที่อยู่อาศัยนะครับบ่ว่าเผิ่งต่อนกหนูกระรอกนะครับอ่ามาอยู่นะครับ ไม้ป่าของเรากับสบายนะครับอยู่นี่เลย นะครับอันนี้ต้นพะยุงนะครับ ต้นพะยุงนะครับอันนี้คือส่วนส่วนหนึ่งนะครับผม คือทางในนี่ คือผสมผสานครับปลูกป่าหมดเลยครับ อ่าปลูกป่าแล้วก็จะปลูกกล้วยนะครับ เดี๋ยวไปเบิ้งเรื่องครับผม ผสมผสานแบบ ไม่ผลครับผม อ่าพาไปเบิ้งนะครับผม เกษตรผสมผสานก็ต้องเข้าใจนะครับว่าเราต้องเฮ็ดผสมผสานนะครับ บ่แม่นว่าเชิงเดียวนะครับเนาะ อยู่ข้างในนี่ก็มี อ่าบักขามยักษ์อ่าเดี๋ยวพาเบิ้งบักขามยักษ์จักหน่อยครับมื้อนี้ก็จะพาไปชมวิดีโอแบบเร็วๆนะครับผมอ่า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผม ไร่ดวงดาวเป็นกำลังใจให้ก็ไร่ดวงดาวนะครับผมเนาะ นะครับอ่าต้นพะยุงของเรานะครับมา สวยงามนะครับซุ้มนี้เป็นต้นไม้มักแรงนะครับผม ต้นไม้มักแรงมักมักลุ่มนะครับมักที่เหื่อมนี่เขาต้องทำความเข้าใจนะครับ อันนี้มะขามยักษ์วิทย์เพชรบูรณ์ครับไร่ดวงดาวก็ปลูกไว้ประมาณแปดนะครับ ปลูกไว้สิบตายสองนะครับผม <laughs> ก็ธรรมดาครับธรรมชาติก็ต้องไม่ตายไปน้ำนะ นะครับ ต้นพะยุงต้นสัก ย่างหน้าย่างไงครับเดี๋ยวไปแล้วครับผมอ่า ไร่ดวงดาวภาพอะภาพออกมาอาจจะไม่สวยงามนะครับผมแต่ว่าความเป็นจริงนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม อันนี้ก็คือเขาตัดใบนะครับใบตะไคร้มาคุ้มนะครับจนคุ้มขามยักษ์นะครับเนาะ ชุ่มใดเกิดงานเนี่ยเขาก็ตัดทิมนะครับเนาะ เดี๋ยวพาไปชมบางเรื่องแล้วก็ พาไปเบิ้ง ตะไคร้ที่มันตัดนะครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับตรงนี้คือเป็นปลาตะไคร้ไว้ด้วยครับนี่ ปลาตะไคร้แล้วก็เขาตัดตะไคร้ออกนะครับกล้วยขึ้นมาแทนนะครับเนาะ พอกินกล้วยเบิดนะครับหมักลำไยขึ้นมาแทน ปลูก ไม้หลายๆชนิดครับแมงยังมามากินต้นไม้ของเรา นะครับ เราได้หยังนะครับผมเราเราได้เก็บเกี่ยวตะไคร้นะครับ กินกล้วยนะครับกินลำไยนะครับผม ใบตะไคร้นะครับผมใบตะไคร้เราก็ เฮ็ดปุ๋ยหมักนะครับผม หลายครับผมคุ้มเงาต้นไม้เดี๋ยวเบิ่งไปพาไปเบิ่งตะไคร้จักหน่อยครับ นะครับผม <laughs> ตัดทุกมือครับตัดทุกมือ ผู้ใดอยากได้นะครับอยากได้อยากสั่งไปปลูกนะครับผม ฝากข้อความมาเลยนะครับเนาะ ส่วนราคานะครับการรับซื้อนะครับผม ส่งมาทางหลังไมค์นะครับผมผมจะ ผมจะส่งเบอร์โทรเขาโดยตรงรถไม่ต้องมาผ่านผมนะครับเนาะเบอร์โทรคนรับซื้อนะครับเนาะ เป็นยังนะครับอ่าโคตรของใจนะครับเจ้าเป็นยังคือปลูกกล้วยนะครับ ปลูกกล้วยกับหมากไม้จังซี่นะครับผม หลายๆคนนะครับ ศึกษากับส่วนหนึ่งมา ศึกษาว่าจุลินทรีย์หยกหยวกกล้วยนะครับผมอ่าจุลินทรีย์หยวกกล้วย จุลินทรีย์หยวกกล้วยเอามาจากไหนนะครับเอามาจากต้นกล้วยนะครับ แล้วเราจะไป ไม่ต้องไปเสียเวลาครับทำจุลินทรีย์นะครับเนาะเอาปลูกกล้วยได้เลย ก็ได้กินกล้วยพร้อมได้กินลำไยพร้อมนั่นดีนะครับเนาะ ไปเบิ้งตัวอย่างครับตัวอย่างตัวอย่าง นี่นะครับ เอาก็ได้กล้วยนะครับเป็นจุลินทรีย์หยวกกล้วยแล้วนี่ จุลินทรีย์นอกกล้วยเออผมผมว่าผิดขออภัยครับจุลินทรีย์นอกกล้วยนะครับข้างบนเขาก็ได้กินกล้วยนะครับเนาะ น่ะ ไม้ผลของเขานี่สามารถเฮ็ดจังซี่ได้ครับไม้ผลไม้ป่าของเขาแต่ว่า อ่าเป็นผักเป็นหยังก็เขาต้องก็ต้องทำจุลินทรีย์นะครับอยู่นอกกล้วยนะครับเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับผมอ่าก็จะฝากไว้เท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในไร่ดวงดาวนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผมขอบคุณครับ